ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ยยังมีผู้ชมอีก 90% ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาลองใช้เวลา 100 วันเอาชีวิตรอดในโลกของเหล่าอนิเมะ โดยเป้าหมายหลักของเราในครั้งนี้คือการออกผจญภัยและรวบรวมพลังจากเรื่องต่างๆเพื่อกำจัดเหล่าบอสสุดโหด ผมจะทำสำเร็จหรือไม่เราไปเริ่มการผจญภัยพร้อมๆกันเลยครับ วันที่ 1 ผมเกิดมาในโลกอันแสนกว้างใหญ่อีกแล้ว ซึ่งเราก็ไม่รีรอที่จะสำรวจหมู่บ้าน
ต้อง loot ของแล้วนะครับนะกับเล่น Survivor ก็ต้อง loot ของนะครับนี่ได้ขนมปังขนมปังมานี่เรากระโดดสูงเนี่ยเพราะว่าเราได้พลังของ Jujutsu มาเห็นไหมอันนี้ดูเราสมบูรณ์มากโอเคมีกล่องแล้วมีกล่องอู้ได้ไม้อีกแล้วนะจริงไม่ต้องตัดไม้แล้วมั้งนะโอเคมีกล่อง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 ก็เก็บมาหน่อยแล้วกันโอเคปึ๊บแบบนี้
จากนั้นก็คราฟอุปกรณ์
ปึ๊บ โอเคขวานมานะปรากฏติดเวอร์ดิตมาไม่เอานะเอ้ยเดี๋ยวนะพี่จะทำขวานไม้ทำไมวะในเมื่อเราเอ้ยไม่ได้เล่น Survivor นาน
แม่รอบนี้มีไม้ให้ใช้ฟรีด้วย จากนั้นก็ขุดเลย
โอเคเดี๋ยวนะเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วโอเคขอหินหน่อยหินเดียวเอามาหน่อยเอาหินมาแล้วก็จิกจิกไปนิดนึงจิกหินมาแล้วอ่ะจิกจากบ้านนี่แหละนะ <laughs> โคตรแย่
ออกตัดไม้เล็กน้อย พอได้มาจำนวนหนึ่งแล้วเราก็มาเจอกับ
ไปด้วยนะนี่ เจอเชฟสวัสดีสวัสดีอุ้ยอุ้ยโอ้โหน่ารักมากนี่ครับนะนี่ก็คือตัวจมอนเหมือนกันนะมันคือมาจากเรื่องอะไรนะเนี่ยแล้วก็ข้ามได้แต่ว่า อุ้ยฆ่าได้เนื้อด้วย
แล้วก็ลงเหมืองเลย
ตรงนี้มีเหมืองไหมไม่มีเหมืองไหมอุ้ยเดี๋ยวสวัสดีสวัสดีอุ้ยโอ้โหแรงอุ้ยแรงลืมไปเรามีพลังของไอ้นี่นี่ว่าของไอ้ยาโตรินี่ดูนี่สมาร์ทเอาดีมา ลืมไปมาหน้าไหนมาเหอะมาเดี๋ยวซัดหมดนะอันนี้อะไรเนี่ยแล้วผมไม่อยากกินม่วงไงไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างนะ อ๋อไม่ชอบ mod อนิเมะเรื่องไหนโอ้ยเดี๋ยว เอ้า อยู่ดีก็ได้แบบงงๆถึงรักลายใช่ไหมแป๊บหนึ่งขอขดนี้ก่อนนะแมนเบกกิ้งนะฮะเก็บมันเบกกิ้งมาก่อนแล้วกันนะแล้วโอเคมาลุ้นกันดีกว่ามาลุ้นดีกว่าปึ๊บเฮ้ยพันหมอกว่ะเอาเว้ยครั้งนี้มาแปลกครั้งนี้มาแปลก
วันที่2ถึง4ผมขุดไปเรื่อยๆแต่ไม่ทันไรเราก็ดันเจอกับเทสึโอะจากเรื่องอากิระ
คือบางทีมันก็เป็นแบบว่าการ์ตูนเก่านะผมก็ไม่ถึงแม้บางคนอาจจะเกิดไม่ทันแต่บางคนรู้จักไงจ้าแล้วก็จะตายแล้วอ่ะแล้วก็ตายแล้วด้วย
แต่ไม่นานก็ตายเอาเป็นว่าช่างมันเถอะ
โอ้ยเดี๋ยวลืมไปมันเช้าด้วยว่าเอ้ยมันคือเรือโอ้ยโอ้ยมาเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวก่อนมาคำสาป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 มานี่เอาดาบฟาดคำสาปเอาดีดาบฟาดคำสาปมา
จากนั้นก็ขุดเหมืองต่ออีกสักพัก เจอแร่พิเศษด้วย
แหมอุ้ยนี่ไงนี่เห็นไหมมันคือแร่ จาก mod แร่อะไรวะเรื่องสมองว่ามันจะใช้ที่ขุดหินขุดไม่ได้นะเอาไปอันงั้นขุดเหล็กก่อนแล้วกันนะคือแน่นอนนะตาม concept แล้วนะผมอยากจะขุดให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็ค่อยออกไปผจญภัยทีเดียวนะนี่แร่มาอีกแล้วนะ แร่อะไรอะ แร่อะไรเนี่ย แร่เกลือโอ้โหเกลือด้วยขอบคุณนะแค่นี้ยังเกลือไม่พออีกเหรอวะ
หลังจากได้แร่มาจำนวนหนึ่งก็นำมาคราฟอุปกรณ์เลย
แร่อะไรอ๋อนี่ไง magic คือไม่เข้าใจเลยนะพี่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันของมันจะถึงจะรวมกันไม่ได้ฮะ
คือมันจะ bug อะไรแบบนี้เนี่ย ผมขุดแร่ต่อเรื่อยๆเจอ abandoned mine ด้วย
วิขอ gem ก่อนมันคืออะไรอะมันคือ anti เซนเซโอเคไปยาวๆไปฮะตอนนี้โอเคอุ้ยเจอ abandoned mine ใช่ไหม abandoned mine ไปขุดทำไมไอ้แร่ magic มันเยอะจังวะฮะมันเอาแร่อื่นมาไม่เป็นอ่ะโอ้ยตั้งแต่โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวนี่ปลายหมอกตบแม่ง
แต่จู่ๆเราก็ได้ยินเสียงประหลาด
นี่ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะเสียงอะไร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคนลุก
ใครอยู่ก็อยู่ผมไปแล้วจ้า แล้วเราก็เจอ diamond จนได้
ถ้า monster อู้นี่ไงเจอแล้ว diamond diamond เจอแล้วเย่เจอ diamond แล้วเอามาเลยเอามาเลยโอเคสวยงามนะโอเคได้ diamond มาแล้วนะดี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 ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ
วันที่5-7แล้วผมก็กลับบ้านมาเคลียร์ของเล็กน้อย
diamond พกติดตัวไว้แล้วกันนะไม้ด้วยนะโอเคเอาอันนี้มาปึ๊บปึ๊บมาเผามันฝรั่งไว้ดีกว่าปึ๊บโอเคน่าจะพอละไปดีกว่านะ
จากนั้นก็ออกผจญภัยเลย
นี่พุ่งได้พุ่งได้น้องมือพุ่งได้นะสุดยอดแต่แบบโอ้เดี๋ยวข้างหลัง นั่นอะไรอ่ะเดี๋ยวโอ้โหตื่นเต้นไปหมดเลยทุกอย่างคือ mod มันใหญ่ใหม่มากนะแล้วก็ไอ้ Jujutsu เพิ่งอัปเดตมาด้วยนะเพิ่งอัปเดตเมื่อวานเลยนะ
ซึ่งเราก็เจอคนดังด้วย
วิซุปเปอร์ตาร์กระตันซุปเปอร์ตาร์เฮ้ยสวัสดีซุปเปอร์ตาร์ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีมาเตะบอลกันไหมเรามาเตะบอลกันไหมเตะบอลกันไหมนี่ขอรองเท้าเลย <laughs> นี่จิกรองเท้าฟุตซอลนะโอ้โหแต่ว่ามันได้ buff ด้วยนะไม่เท่ว่ะ
แบบนี้ก็ได้เหรอ จากนั้นผมก็ออกฟาร์มไปเรื่อยๆ
แล้วดักล่าอสูรก็คือใช้ปามาดีตบคำสาปอยู่นะโอ้โหสุดยอดนะนี่อันนี้แหละสิ่งที่อยากจะเห็นมากในการ crossover นะก็คือแบบแม่งรวมๆกันอย่างเงี้ยเดี๋ยว ต่อยนะเข้ามาต่อยนะต่อยนะเว้ยมาดิอู้เจ็บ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 โอ้โห มาดีขึ้นแรงเฮ้ยจะตายแล้วเว้ย ระเบิดไปนี่มานะมี reverse curse ด้วยมา
เจออาตาลุจากเรื่องนี้แหละ เยี่ยม แต่จู่ๆเราก็มาเจอกับโกโจ
โกโจสวัสดีคิดถึงโกโจอ่ะไม่ได้เจอนานสวัสดีโกโจ ตบมันทีลูกตบมันตบมันเอามันลูกเอามันให้ตายนั่นแหละสวยงามโกโจสวยงามโอ้ย <laughs> แล้วทำไมมันต้องโดนผมวะ
อะไรวันนี้ วันที่8ถึง11ผมเผาอาหารตุนเล็กน้อยแล้วก็ออกใส่นัวต่อ
สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนเราขอ smash นายได้ไหมเอ้าไมกูวิช่วยแล้วไมกูวิช่วยจัดการส่วนที่ มา smash สวยมากดีมากแต่อย่าทีหลังเนี่ยอย่าไปสู้ในหมู่บ้านนะเดี๋ยวหมู่บ้านเราพังหมดนะไม่เอาไปตอนนี้หาอาหารก่อนหิวหิวเดี๋ยวค่อยออกทำเคสต่อเอ้ยเฮ้ยคามานุเอะคามานุเอะว่ะคามานุเอะว่ะเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นมาดิมาดิมาบอกให้ใจเย็นน่ะใจเย็นไม่เย็นเหรอไม่เย็นเหรอฮะครับผมกับมันใครตายก่อนเอ้ยดาบผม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 ดาบเอ้ยดาบโอเคมันตายยังอ่ะตายแล้วเหรอโอ้มันยังไม่ตายยังไม่ตายขอลาดหน่อย เรียบ
สุดท้ายก็เอาชนะมาได้ สักที เจอเรือแปลกๆด้วย
โอเคอุ้ยนี่เรืออะไรอ่ะขอดูก่อนนะโอ้ โว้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 โอ้มันให้มันได้อย่างนี้สิโรบินขอสำรวจก่อนนะด้านในนี้มีอะไรเอามาทำไมก่อนนะฮะเอามาทำไมอีกแล้วพอจะมีผลปีศาจได้ผมไหมไปขอนัวต่อแล้วกันขอเก็บเวลก่อนนะแรกๆเอาเดินทางดีกว่าเผื่อแบบจะมี structure เกิดนะเฮ้ยข้างหน้าตัวอะไรกา Speed Racer สวัสดีสวัสดีครับขอหน่อยนะขอชุดหน่อยเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
และไม่นานเราก็ได้เจอกับสถานที่อะไรสักอย่าง ซึ่งมันก็คือ
อะไรอะเข้าก่อนฮะนี่เข้าข้างหน้ามาดิเป็ดเหรอโอเคไปสำรวจดีกว่านี่มีอุ้ยมีเครื่องเกมด้วยโอเคขอสำรวจหน่อยนะผมไม่รู้เลยในบ้านนี่บ้านใครเนี่ยมีโอนิกิริด้วยบ้านใครอะอ๋อ โคนันโคนันเนาะโอ้สวัสดีสวัสดีด็อกเตอร์ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยไม่บอกไม่รู้นะสวัสดีด็อกเตอร์ครับอุ้ยนี่ไงมีเพลงโคนันด้วยแต่เปิดไม่ได้นะฮะเปิดทีลิขสิทธิ์กินนะฮะไม่ได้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 โอ้โหมาหมดเลยมาหมดทุกเพลงเลยมาเอามาหมดเอามาหมดโอเคนี่อุ้ยหุยน่ารัก
แม่รูทสักคุ้มเลย วันที่ 12ถึง15 แล้วเราก็ออกเดินทางต่อ
อยากได้เสื้อแบบอยากให้เซ็นเสื้อให้อะไรเงี้ยขอได้ป่ะปึ๊บโอเค <laughs> สุดท้ายบอกเรื่องมากไม่ให้แม่งนะ
จากนั้นก็แวะตัดใบไม้สักนิดเพื่อมันจะดับผลปีศาจแต่ก็ไม่มีวี่แววเฮ้ย เดินทางต่อ ไม่นานก็เจอบ้านโคนันอีกแล้ว
บ้านเดิมเนี่ยไม่ใช่นะเอาอีกแล้วนะฮะนี่โคนันคิดถึงแล้วไงโอเคมาสวัสดีครับด็อกเตอร์ อุ้ยทำไมบ้านนี้ไม่มีต้นชานวะคือมัน random ทุกอย่างเลยเหรอเหล็กเหล็กเหล็กอ่ะเหล็กมาเหล็กมาฟูเซนทำอะไรได้ผมไม่แน่ใจเว้ยอ่ะมาเอาหมดมากิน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 อร่อยดีเว้ยได้ออกจนภัยนะอุ้ยบูมาเฮ้ยบูมานะฮะ เห็นไหมบอกแล้วเราจะเจออะไรก็ได้เพราะนี่มันยิ่งกว่า multiverse ขอเสื้อได้ไหมอยากได้เสื้อ อุ้ยโอ้โหอยากได้เสื้อได้ผมมาโอ้โหทรงผมสุดหล่อเท่อะใส่มาแล้วกันนะมันบวกอะไรบ้างไม่รู้
วิ่งต่อมาเรื่อยๆก็มาเจอกับซากอะไรสักอย่างกลางป่าแต่ช่างมันเถอะ แล้วเราก็เจอกับเทสึโอะอีกแล้วรออะไรล่ะ
อะไรอะอะไรอะใครวะ อุ้ยเอาพี่ตีผมทำไมอะอุ้ยเดี๋ยวโอ้ ตัวอะไรไม่รู้นะอยู่แท้หนอคิดว่าแกน่ากลัวมากไหมน่ากลัวมากไหมฮะจะมา มาแล้วตัวอะไรมายุ่งเมื่อกี้ตัวมายุ่งเราอย่าเพิ่งขอนัวก่อนนะ
แต่ว่า เกมดับเฉย ไม่เป็นไรลองอีกรอบ
แล้วมันย้อนเวลาทับสโตนเหรอ โอ้โห
ก็ดับอีกเฮ้ยเอาเป็นว่าช่างมันละกัน วันที่16ถึง21ผมกลับมาเคลียร์ของอีกเช่นเคย
คือแล้วเหล็กมันจะรวมกันอยู่แค่ที่เดียวไม่ได้ใช่ไหมนะน่าจะได้แหละเนอะได้แหละได้แหละนะครับ
แล้วก็ออกใส่นัวต่อ
นี่คืออะไรอ่ะใช่ป่ะทุเรียนป่ะ ทุเรียนโอ้โหกำลังแพงเลยตอนนี้ผมเป็นพ่อค้าขายทุเรียนได้ไหมเนี่ยแล้วเดี๋ยวนะพี่สองคนตัวเดียวกันไม่ใช่แต่ว่าจะมาตีกันเองทำไมวะเนี่ย
หลังจากเดินทางไม่นานเราก็มาเจอกับเขาสกิลิแล้ว
โอเคบ้ามานี่เจอเขาสกิลิแล้วนะ มาแบบเรากลับมาที่เขาบ้านเกิดเราแล้วนะก็คุชิโบกับโกโจโกคือยืนแบบยืนเหมือนเป็นเพื่อนกันอะ เหมือนรู้จักกันมานานนะฮะแล้วก็แบบว่าไงเพื่อนเป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างงี้
ขอลองนัวกับโจโกสหน่อยละกัน
ผมไม่ได้เอาไอ้นี่มาไม่ได้โอ้ โอ้ยโจโกโจโกใจเย็นใจเย็นโกโกอย่าพึ่งยังไม่ถึงคิวนายไปไปไปเดี๋ยวกูเดี๋ยวคือตบมันลูกเดี๋ยวกูตบมันตบมันโอ้ยเดี๋ยวสุกุระเดี๋ยว ไม่เอาไม่เอา ใครอยู่ก็อยู่ผมไปแล้วไม่อยู่โอเคไปไปโอ้ my god ตายยังพี่ตายยังพี่ยังไม่ตายใช่ไหมงั้นพี่รอผมแป๊บนึง ยืนดูนะยืนมองนี่ยืนมองนะ มองอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอเคไม่มอง
จะโหดไปไหนเนี่ย วันที่22ถึง26พักยกกันก่อน ผมกลับไปที่เขาสกิลิอีกครั้งเพื่อหาเบอร์รี่ไปปลูกคือต้องหอบมาไกลขนาดนี้ไหมเนี่ย
โอเคอุ้ยสวัสดีเนสโกเนสโกหิวนะเนสโกเอาเนสโกเนสโก enchant โอเค enchant แล้วขอบคุณมากเนสโกนะ ตกใจนะเนี่ยผมชอบตกใจตลอดเลยเวลาไปคลิกขวาที่เนสโกอะโอเคไหนดูสิมีกีวีมีอะไรให้เราไหมถั่วก็มาว่ะนะเอาไปให้อันเนียนะถั่วโอเคนี่ไงเบอร์รี่แล้วโอเคเอาเบอร์รี่มากันโอเคอ่ะเจออ่ะเจอตัวอะไรผมตบมา มาให้หมดเลยให้หมดเลยโอ้ยอีกแล้วเหรอไม่เอาแล้วพอแล้วเหนื่อยจังเลยสู้กับแกเนี่ยนะ
ประเด็นคือกัดไม่ปล่อยด้วยนะเฮ้ย จากนั้นเราก็มาเริ่ม quest แรกตบซาบิโตะกันเลย ว่าแต่มันอยู่ไหนกันเนี่ย
ความขี้เกียจขั้นสุดของเราเราก็ทำการทับอิเซแล้วก็ซาบิโตะออกมานะนั่นแหละ เอ้ยซาบิโตะอยู่ไหนนะอุ้ยเจอแล้วโอ้โหสุดยอดเลยซาบิโตะนะ
โค้ดปลอม
smash นี่โอ้โหแม่ที่60นะฮะสู้เราเลยสิเอ้า มาสู้ดาบมา มา ให้ฟันเลยอะให้ฟันเลย นั่นแหละต้องสู้ด้วยดาบด้วยนะฮะโอ้โหสุดยอดใช้หมัดไม่ได้นะโอเคนี่น่าจะเป็นบ้านคุณซากจิใช่ไหมใช่นะโอเคนี่มีหน้ากากด้วยนี่มี ดาบปานวาลี
ปลานประจำช่องจริงๆเลย วันที่ 27 ถึง 31 ผมฟาร์มอสูรไปเรื่อยๆ เจอ spawn mon ก็แวะเก็บนิด
โอเคเจอ saddle นะไม่มีอะไรเลย แหมนึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้
แล้วเราก็เจอบ้านโคนันอีกแล้วหรือเปล่า
ผ่านมานานแล้วนานแล้วอย่าบอกนะว่าเจออีกแล้วใช่ป่ะที่เดิมหรือว่าที่ใหม่ ที่เดิมที่ใหม่ที่เดิมที่ใหม่ถ้าที่เดิมแหละอุ้ยมันตามมันเอาในบ้านเลยเหรอขอกินก่อนก็ไม่ได้ใช่ไหมกินก่อนก็ไม่ได้ใช่ไหมน่าจะที่เดิมแหละมั้งที่เดิมปะวะที่เดิมแหละ
จากนั้นก็ออกเดินทางต่อ
นี่นัวไปหนึ่งดอกนะเจ็บเจ็บเจ็บโอเคไม่อยากจะเจออะไรดีๆบ้างอ่ะเบื่อเดิมๆแล้วนะครับอยากเจออะไรใหม่ๆบ้างอยากเจออะไรใหม่ๆบ้าง
สักพักก็มาเจอกับหมู่บ้านอีกแล้ว
หมู่บ้านอีกแล้วสิ่งที่ผมคาดหวังจากหมู่บ้านนะฮะแน่นอนว่ามีอยู่อย่างเดียวนะครับก็คืออาหารขนมปังกับมันฝรั่งก็ได้มาเอามาเหอะมีของกินอ่ะมีมาเหอะอาจจะเป็นแบบไหนก็ได้นะขอกินได้ก็พอนะ ไปเดินทางต่อนะตอนนี้ก็เปื่อยๆนิดนึงนะเดินทางตอนเช้าไม่เร้าใจอ่ะมันแบบมันไม่ได้เจออสูรไม่ได้เจออะไรเลยนะ
สักพักเราก็มาเจอกับ
นะเฮ้ยอุ้ย นี่อะไรอ่ะ อุ้ยโอ้โหได้ดาบนี่มานะดาบ Black Sword นะอ๋อเป็นอาวุธคำสาปเอาไปตีคุณใสเดี๋ยว
เกือบไปแล้ว วันที่ 32 ถึง 34 ผมแวะตบเอ็นมุสักนิด
เอ็นมูมา โอ้โหปานที่5เอ็นมูมาเอ็นมูมาเอ็นมูมาเอ็นมูโอ้โหแปลงร่างยังแปลงร่างยังเอ็นมูเอ็นมูยังไม่แปลงร่างเหรอโอเคแปลงแล้วตอนนี้เอ็นมูมาแล้วแปลงแล้วนี่ไงโอเคบินไปเอ็นมูบินนะตอนนี้เอ็นมูบินเอ็นมูบิน โอเคแล้วเอาแล้วตอนนี้ใจเย็นเลือดเลือดเลือด
จะโหดไปไหนเนี่ย ไม่นานเราก็มาเจอกับอะไรสักอย่าง
นี่ใครอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันฮะ ไปดูหน่อยดีกว่าดูหน่อยดีกว่าฮึบโอเคปีนขึ้นไปแบบนี้แล้วข้างในก็คือปึ๊บเฮ้ย โอ้โห เงินเงินอีกแล้วนะเงิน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 แล้วแต่มันเอาไปทำอะไรได้อะผมไม่แน่ใจนะมันอาจจะแบบเอาไปแลกกับ NPC ได้หรือเปล่า
เดินทางต่อสักพักเราก็ดันมาเจอกับ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวอุ้ยเจอยูตะด้วยนะมาดีและนั่นก็คืออย่าบอกนะว่าบ้านโกคูปะเนี่ยใช่ป่าวะโอ้โหมีเพลงของไอ้นี่ด้วยอ่ะเพลงของ My Hero ด้วยนะเพลงของมันคือโอ้โหโกคูจริงด้วยจะเอ ว้าวสุดยอดโกคูมีอะไรให้เราเนี่ย Recovery Drink นะปึ๊บ เต็มเลยเต็มเลยเลือดมี full set อีกแล้ว full set ไม่รู้ทำอะไรนะก็แล้วในกล่องก็มี diamond โอ้โหสุดยอดอ่ะรวยรวยอ่ะรวยฮะมีเพลงนี่มีเพลงดราก้อนบอล
เสร็จแล้วก็กลับไปฟาร์มอสูรที่เขาซากิริอีกนิด
มีตัวอะไรวะมีไอเกโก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 มาขอนัวหน่อยขอนัวหน่อยมาชอบนัวชอบนัว ชอบนัวแม่งเอ้ยตายอีกแล้วขออสูรนัวขออสูรนัวขออสูรนัวแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละมามามาเออมาเลยมาเลยเออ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 เรียบร้อยนะฮะบั๊กไม่ขึ้น quest อีกแล้วนะฮะ เฮ้ย ท้อเหลือเกิน
วันที่ 35 ถึง 38 หลังจากผจญภัยมาสักพัก เราก็วิ่งมาเจอกับอาจารย์
วันนี้ข้างในมีลามาด้วยเจลามะนี่โกโรเซนเซ โอ้อ๋อนี่ไงโรงเรียนห้องไอ้นี่นั่นเลยห้อง 3E นะโอเคอุ้ยขนลุกขนลุกกับเสียงอาจารย์โอเคอุ้ยมี blackboard นี่อุ้ยนี่เราจะโอ้ยแปะหมดอันนี้อะไรอะปึ๊บอุ้ย โอ้โหโคตรเท่แต่ละอันมีทางด้วยมีทางด้วยอ่ะทางมาขี้เกียจมาเฮ้ยแล้วอาจารย์ก็เลิกมาหัวเราะได้แล้วนะมีหมวก diamond โอ้โหเอามาแล้วกันนะโอเคแล้วก็นี่อุ้ยมีเพลง ด้วยมีเพลง OP ด้วยโคตรเท่โคตรห้อง 3E ปึ๊บ โอ้โหสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์เลือดเยอะมากอ่ะขอรู้ก่อนนะครับอาจารย์นะโอเคอุ้ยอุ้ยมีดาบด้วยอาจารย์ผมขอฆ่าอาจารย์ได้ไหมอ่ะ ผมไม่รู้ว่าอาจารย์จะ drop อะไรให้ผมบ้างอ่ะนิดนึงนะอาจารย์นะเจ็บเจ็บเจ็บนิดนึงนะอาจารย์นะเจ็บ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 นิดนึงนะครับ เออ โอ้ย
และก็นั่นแหละครับเกมดับ แม่งเอ๋ย จากนั้นผมก็กลับบ้านมาเคลียร์ของเล็กน้อยแล้วเราก็เพิ่งเห็นความสำคัญของแร่ฟลูออเรสเซนต์
แร่นี้เราเคยเจอยังวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยมันมีประโยชน์ที่คิดว่า
ล่อไหลกลับไปหาสิครับ
แร่อยู่ไหนแล้วว่า เอ้ยไม่น่าเลยอันนี้เจอแร่ได้มาหนึ่งอันโอ้โหมันจะมาเห็นค่าของมันในวันที่สายไปนะไม่มีว่ะมีอยู่แร่เดียวอ่ะเดี๋ยวผมค้นก่อนนะผมค้นก่อนนะ นี่ไงเจอแล้วโอ้โหโอ้โห เออให้มันอย่างงี้สิ
พอได้แล้วก็กลับมาคราฟเลย
ดาบอ๋อโอซอสนี่โอซอส งั้นเอางี้ก่อนนะเอาไม่เป็นไรเอาที่มีก่อนแล้วกันนะปึ๊บนี่ได้มาแล้วโอซอสนะฮะดูสิ
นี่โคตรเฟี้ยว วันที่ 39 ถึง 42 เมื่อได้ดาบมาแล้วก็ลองของสักหน่อย
เนี่ยขอ test damage หน่อยนะเทสเกะ อ้าว อ้าว อ้าว
เยี่ยมจริงๆ สักพักเราก็เจอกิยู
ดูแล้วมา ไปกิยูไปลงไปกิยูผมจะไม่ทำให้พี่เจ็บหรอกนะเพราะว่า พี่ไม่เจ็บหรอกนะพี่ตายเลยผมลองใช้ดาบนี้ดิ40 damage จริงป่าวะ ปึ๊บ
ให้มันได้อย่างนี้เซ่ แล้วผมก็ตบอสูรไปเรื่อยๆ
มันก็ใช้ได้นะบางสถานการณ์เนี่ยโอเคลองเคียวไกลมาลองนี่หน่อย เคียวไกลก็40 damage จริง นะบางตัวก็40 damage จริงบางทีก็เราตัวก็40 damage เกนะ
วันที่ 43 ถึง 46 ผมออกเดินทางต่อไปเรื่อยๆซึ่งเราก็มาเจอกับสุสานด้วย
นั่นมันโอ้โหสุสานนะ ใจเย็นพี่ใจเย็นอุ้ยโหมีซานิมิด้วยแต่ขอคิดนี่ก่อนนี่นะโดนไป แหมเป็นโอ้กิโกะอุ้ยกิโกะจะตายแล้วขอหน่อยแล้วกันขอแจมหน่อยแล้วกัน
แล้วก็เข้าไปหนัว
เปลี่ยนร่างยังอุ้ยเปลี่ยนแล้วโอ้ยเดี๋ยวผมจะตายผมจะโอ้ยเดี๋ยวเลือดผมดีไม่ทันเลือดผมดีไม่ทันเดียว
เฮ้ย ไม่นานเราก็เจอกับเกนโซจากเรื่องซูบาซะ
เฮ้ยชุดแดงตัวอะไรเกนโซ่มาฆ่าเลยแล้วกันเอาตายแล้ว ทีเดียวตายเลย
เสร็จแล้วก็แวะหาอาหารเล็กน้อยด้วย
มา อสูร
แถมเจอกับบ้านโกคูอีกหลัง
บ้านอีกแล้วอย่าบอกนะใครเอ่ยโกคูเหรอปึ๊บโอ้โหโกคูครับผมนะโกคูอีกแล้วมีอะไรเปล่ามีฟูเซนอุ้ยมีฟูเซนสีขาวด้วยอะมาทำดาบขาวได้นะแต่ว่าไม่ทันละนะมาดีแกะเจอแกะฆ่าหมดมาเจอแกะฆ่าหมดนะหิวไม่ใช่หรอกนะ
วันที่ 47 ถึง 50 ผมกลับมาเก็บของที่บ้านอีกเช่นเคยคือของจะเยอะไปไหนเนี่ย
นี่เก็บไปนะโอเคมาเผาเนื้อก่อน คืออาหารแล้วต้องพกเยอะมากนะเพราะเราไม่รู้นะว่าเราไปเจอกับอะไรบ้างนะจ๊ะ
จากนั้นก็เอาเบอร์รี่ที่ได้มาไปปลูกเลย
ไปครับนะเดี๋ยวผมจะขอขยายฟาร์มนิดนึงนะขอแบบเยอะๆเลยนะเวลามันเก็บจะได้เก็บเกี่ยวทีเดียวไง
แล้วก็ออกหาวัตถุดิบทำชุดเล็กน้อย ไม่นานเราก็เจอกับซากเรือ
ถ้าเป็นซากเรือนะดูดีกว่านะว่าในซากเรือนี้มีอะไรบ้างไหนดูสิมีกล่องกล่องเดียวนะและในกล่องนี้มีปึ๊บ เฮ้ย นะ ผลโกมุโกมุ โอ้ my god เดี๋ยว
เจอสักที
โอเคเรียบร้อยเวลาในสุดก็เจอแล้วนะโอ้โหแล้วมันอยู่ในใต้ทะเลวะปะโถเอ้ย
เมื่อได้มาแล้วก็กินเข้าไปเลย
2 1กินปึ๊บอ้าวเดี๋ยวนะมันไม่เกิดขึ้นอ้าวเดี๋ยวนะนี่ นี่ไงเรียบร้อยขึ้นมาแล้วนะถ้าเยอะอ่ะโอเคเอามาให้หมดเลยนะ โอเควะนะนี่แล้วเราก็จะทำการมันก็จะขึ้นตรงนี้นะนี่ขวาบนนะ mod ที่เจ๋งนะของวันพีซนะครับผมนะ
จากนั้นก็ลองพลังสักหน่อย
โอ้โหตัวอ้วนขึ้นนะอันนี้อ้วนขึ้นอันนี้น่าจะแบบว่ามี buff นะมี buff มี buff มี buff นะอันนี้ล่ะนี่แหละ อู้ โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบั๊กเงี้ยสุดยอดสุดยอดแล้วไงต่อมาปุ๊บอันนี้ โอ้ยโอ้โหมีการดึงได้ด้วยนะดึงได้ด้วยเอ้านี่ยืดนะยืด ผมจะกลับร่างปกติยังไงก่อนนะพี่ครับเอาผมกลับร่างปกติทีครับพี่ โอ้ดูทรงไม่ได้นะเอางี้ต้องตายใช่ไหม